อีกไม่กี่วันนะครับก็ น่าจะประมาณวันจันทร์เทศบาลตำบลกุมภวาปีจะมีการประชุมสภาเทศบาลตำบลกุมภวาปี เป็นการประชุมเพื่อพิจารณา ร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับเพิ่มเติมฉบับที่2ซึ่ง ทางเทศบาลเรานะครับได้รับเงินเข้ามาใหม่ท่วมงบประมาณที่จะตั้งไว้5ล้านบาท ใน5ล้านบาทผมเสริมกำลังเสริมสมรรถนะ เสริมความสามารถเสริมศักยภาพให้กับเทศบาลของเราโดยการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานจะเพิ่มศักยภาพในการทำงาน อันดับแรกก็คือ 1 ผมเพิ่มรถขุด รถแมคโครเล็ก สำหรับที่จะมาแก้ปัญหาให้กับเทศบาลเราโดยตรงและก็สามารถแก้ปัญหาได้รวดเร็วฉับพลันและก็แก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จขาด พอรถแมคโครเล็กเนี่ยจะสามารถเปิดฝาท่อรอบรางน้ำที่อุดตันที่เราเห็นว่ากุมภวาเราปัญหาคือไปไหนก็เห็นแต่น้ำท่วมขังตามถนนน้ำเอ่อน้ำรอการระบาย ก็จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปและสามารถแก้ปัญหาได้ดีนะครับ การแก้ปัญหาของรถแมคโครเล็กอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะไปขุดรอกรางธรรมชาติถนนบางเส้นไม่มีราง โดยเฉพาะเส้นถนนจำปีถนนพนพิทักษ์ไม่มีรางเนี่ยแต่ว่ามีพื้นที่ไหลทางที่เป็นดินเราสามารถที่จะเอาแมคโครของเราเนี่ยแมคโครเล็กถ้าผ่านสภาก็จะขุดขึ้นมาขุดขุดขุดให้เป็นรางธรรมชาติน้ำที่ไหลมาก็จะไหลลงรางปกติมันก็จะเข้าระบบ 2รถขยะ ตอนนี้รถขยะเรามีอยู่2คันนะครับคือคันสีเหลืองและคันสีชมพูผมเรียนว่า รถ2คันเหมือนเอาผู้สูงอายุมาทำงานหนัก บางครั้ง รถวิ่งไม่ได้ แหนบหัก คัสซีขาด ไฮดรอลิก เสีย ซ่อมวันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวัน เมื่อก่อนรถขยะของเราจะต้องเอาไปทิ้งที่ เทศบาลนครคือในเมืองจะต้องวิ่งวันหนึ่งเนี่ยไปกลับประมาณ100 กว่ากิโลค่าน้ำมัน ผมเรียนว่าค่าน้ำมันในการ ค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บขยะในชุมชนของเราในเทศบาลของเรานะครับ เดือนหนึ่งนะครับผมบอกเล่าให้ท่านฟังว่าเดือนหนึ่งประมาณ 3-4 แสนบาท 3-4 แสนบาทเนี่ยทางเทศบาลเก็บขอค่าธรรมเนียมเก็บขยะจากท่านคนละ20 บาทบ้านละ20 บาท บ้านละ20 บาทเนี่ย เดือนหนึ่งจะได้สักกี่บาท ตรงนี้คือสิ่งที่ผมเมื่อเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีเป็นผู้บริหารเนี่ยก็จะต้องมองให้เห็นว่า ค่าใช้จ่ายขนาดนี้ ส่วนรายได้ที่เข้ามาในเทศบาล มันสมดุลกันไหม ผมต้องมาคิดพอมาคิดเสร็จปั๊บเนี่ยผมต้องใช้วิธีว่า ตอนนี้ขยะเราต้องไปทิ้งที่เทศบาลนครคือในเมืองนะครับ ผมใช้วิธี ประสานกับทางเทศบาลตำบลแชแล ขอทิ้งร่วมกับเทศบาลตำบลแชแลซึ่งสามารถลดงบประมาณลงมาได้ในช่วงเดือนแรกลดได้10,000 กว่าบาทในเดือนที่2ลดได้เกือบ 30,000 บาท ซึ่งผมคิดว่าถ้าทั้งปีเนี่ยเราจะมีเงินเหลือจากการที่จัดเก็บขยะจากเมื่อก่อน 3-4 แสนบาทเราจะมีเงินเหลือเป็นแสนเป็นหลายแสนนะครับนี่คือการพยายามที่จะลดงบประมาณลงมา ลดค่าใช้จ่ายลงมาให้ได้ เพราะฉะนั้น เข้าสภาเที่ยวนี้ท่านจะเห็นถ้าสมมติว่าสมาชิกสภาทั้ง12คนอนุมัติ ให้งบประมาณฉบับนี้ผ่านได้ท่านจะเห็นรถขุดแมคโครเข้ามาทำงานและก็ขอให้ท่านบอกไปว่าตรงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรางน้ำเรื่องร่องระบายน้ำแมคโครเล็กเราจะลงมาทำงานถ้าเป็นเรื่องใหญ่ผมจะต้องขออนุเคราะห์จากท่านสจ.ณัฐพงศ์ จะมีการทำงานที่รวดเร็วฉับพลันและก็ ให้เร็วมากๆและแก้ปัญหาให้ได้ทั่วถึงและท่านจะเห็นรถขยะเพิ่มขึ้นมาอีกคันหนึ่งส่วนสีอะไรตอนนี้ยังไม่ได้ดูว่าสีอะไรขอให้ผ่านสภาไปก่อนตอนนี้เรามีสีเหลืองและก็สีชมพู นะครับเอาคนสูงอายุคนแก่ ถ้าภาษาบ้านเราก็คือเอาคนไข่มากวด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหน้าท่านจะเห็น2ตัวนี้แล้วผมเพิ่มศักยภาพให้กับกองต่างๆนะครับซื้ออุปกรณ์อย่างกองช่าง ท่านเชื่อไหมครับว่ากองช่างเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาทำถนนทำอะไรต่างๆไม่มีกล้องส่องระดับ เป็นไปได้ยังไงครับว่ากองช่างของเรากองช่างของเทศบาลตำบลกุมภวาปีไม่มีกล้องส่องระดับที่จะมาจับว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำใช้วิธีเล็งเอา ปัญหาจึงเกิดมา วันนี้เนี่ยผมอนุมัติ การซื้อกล้อง2ตัว1กล้องส่องระดับ2กล้องวัดแนวใช่ไหม กล้องวัดแนว2ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นอาวุธให้กับกองช่างได้ดีมากต่อไประดับการทำรางระดับน้ำเราจะเห็นว่าที่สูงไหลลงมาจากที่ต่ำ แล้วก็เป็นท้องช้างตรงไหนก็สามารถปรับให้น้ำไหลจาก ให้น้ำไหลไปลงสู่ แหล่งน้ำได้ ตรงนี้เพราะนี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพ ใน เทศบาลของเรา แล้วมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องเพิ่มให้กับกองต่างๆกองต่างๆบางกองนี่อยู่มาโดยที่ไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือผมจัดให้ เที่ยวนี้นะครับเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากรของเทศบาลเพื่อนำลงมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ผมรับรองว่า วันนี้ผมประกาศว่าผมไม่เป็นนายกเทศมนตรีของคน 1,646 คน แต่ผมจะเป็นนายกเทศมนตรีของคน 9,000 กว่าคนถึง 10,000 กว่าคนที่เป็นประชากรแฝงอยู่ในเทศบาลเรา วันนี้ขอให้ทุกท่านได้มีความสุข ในการ อยู่กับเทศบาลตำบลกุมภวาปีแห่งนี้